จ้ะอ่ะฟรีนเบคจ๋ากับฟีดบายแคปิตอลวันนี้ครับกวาด3รางวัลรวดเลย
โอ้โฮ
แลนสไลด์
อ๋อ
เหมือนเดิม
ยังไงบ้างจ้าลูก
ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะไม่ว่าจะแบบว่าเป็นงานประกาศรางวัลหรืองานอะไรก็มีชื่อเราก็ดีใจแล้ว
อืม
ใช
ก็ยินดี่ มากๆเลย
อืม
คือไม่ได้
เดี๋ยวค่ะ
expect จริง ๆ เลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่ฟรีนบอกแหละค่ะ
อืม
เห็นชื่อตัวเองตรงนั้นก็คือแบบ โอ้ ภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าทุกคนเก่งมากจริง ๆ ค่ะใช่
แล้วเราใหม่อ่ะ
อืม
เออ จริงเรายังใหม่
<laughs> เราใหม่มากค่ะ
มาก ๆค่ะ
แต่ว่าเราก็คือกวาดมาแทบจะแบบว่าทุกเวทีแล้วนะลูก
กวาดมาแบบ เนาะ
โอ้ ต้องขอบคุณแฟนคลับค่ะ
แฟนๆ <laughs> ขอบคุณแฟนๆเลยค่ะที่
ใช่ ค่ะ
support เราตลอดทุกๆการเดินทางเลยขอบคุณนะคะ
อืม
เหมือนเราเจองานรับรางวัลกันแทบแบบ
เดินสายแบบถี่ยิบเลย
จนจะถึงสิ้นปีแล้วว่ะก็คือได้รางวัลตลอด
ค่ะ
ยังไงกันดีเอ่ยเราสองคน
ค่ะ
เออ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนที่สู้เพื่อรางวัลมาให้เรา
อืม
ใช่
ตลอดเลยค่ะ
เออ
อันนี้ตู้เต็มหรือยังตู้เต็มหรือยังตู้เก็บรางวัล
กี่ตู้แล้วลูกเด็ก
เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง ยังไง
เออ
<chuckles>
แต่ว่าก็นับเป็นก้าว
ยัง
นับเป็น
สำคัญของการ
ใช
เขาเรียกว่าใน่สายอาชีพของเรานะแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เติบโตไวมากๆค่ะแล้วก็ก้าวกระโดดในทุกๆเรื่องเลยก็ ยินดีค่ะยินดี
อืมมีอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆที่เขาแบบ support คู่ของเราไหมครับคุณเบกา
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆแรง support แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันในทุกๆวันทั้งกำลังใจทั้งทางบ้านทั้งเจอกันเนาะเราก็อยากจะพัฒนา
Yep.
ทั้งการแสดงแล้วก็ทุกๆ skill ที่เราสามารถทำได้เลยให้แฟนๆมีความสุขกับผลงานของเราค่ะ
อย่างรางวัลวันนี้นะของเราสามรางวัลซีรีส์ยอดนิยม นักแสดงแล้วก็คู่จิ้น
นักแสดงแล้วก็คู่จิ้นด้วย
เรียกว่าคู่ของเรานี่คือเป็นที่แบบเป็นที่รักมากๆปลื้มไหม
อืม
Yes มัน fulfill หัวใจมาก ๆ เลย เหมือนผลงานที่เราตั้งใจทำงานมา The whole year หรือ last year หรือ anyway ก็คือแบบมัน fulfill มาก ๆ แต่ก็ ยังไงหนูก็คงพูดเหมือนเดิมแหละค่ะ ต้องขอบคุณทุก ๆ คนที่สู้เพื่อรางวัลนี้มาให้ค่ะ
มันเหมือนเรา
นี่นะลูก
เติบโตด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก่ทั้งซีรีส์ตัว
ใช
ฟรีนเบคแล้วก็ความเป็นนักแสดงมันค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆแล้วพอมันมาถึง วันนี้มันก็ เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนๆก็อยู่กับเราตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ใช่ค่ะก็
แรก ๆ ถึงตอนนี้ ใช่
ยินดีที่ถูกรักมาเสมอเลยแล้วก็ ยินดีที่
<chuckles>
เราได้มอบความรักได้มอบความสุขกับให้กับแฟนๆด้วย
กับรางวัลมัน
ต้องบอก
อ่า
จริงๆต้องบอกว่า เราได้รางวัลซีรีส์เนาะแต่ว่าเราอ่ะกำลังจะมีหนัง
อ่า อ๋
เราฝันไกลไปถึงอะไรยังไงนะ
อ รางวัล อย่างนั้นคือ
โอ้โฮ <chuckles>
อยู่ที่จะต้องรีบ อ๋อ
หนังใช่ไหม
หนังก็ดูเป็น project ที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราเหมือนกันก็เหมือนเดี๋ยวเราเติบโตด้วยกันอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ใช่ หนูว่าพอจบหนังเรื่องนั้นปุ๊บเราก็จะเติบโตอีก
โตอีก
one more step ค่ะใช่
บทบาทก็ค่อนข้างที่จะ ท้าทายพอสมควรค่ะพอยิ่งเข้าเวิร์กช็อปปุ๊บก็รู้เลยว่าหนัก
ครับ อืม
โอ้โฮยับ
แน่นอน
แต่ภาพที่ออกมามันดูแบบว่าโหว้าวมากเลยเนาะคุณเบสจากภาพยนตร์เรื่องนี้ของเราปิ่นภักดิ์ลูก
ใช่ใช่จริงๆหนูว่า สวยมากๆค่ะ
เออสวยมากอืม
แล้วเราก็รอลุ้นเนาะทั้งรอดูหนังแล้วก็รอลุ้นรางวัลต่อด้วย
รอดูเนาะ
<laughs>
อ่ะฟรีนพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ผ่านมาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เป็นไงบ้างลูกอัปเดตให้ฟังหน่อยจ้า
ค่ะ อ๋อจริงๆคดีความตอนแรกพูดถึงคดีความใช่ไหมคะตอนนี้เราก็คือมันผ่าน
เออ ครับ
part ที่เราสามารถจะจับกุมแล้วแต่ว่าคือในส่วนตรงนั้นมันมีทั้งกฎหมายระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่คุ้มครองอยู่ก็
อืม
ค่อนข้างยากมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือน พยายามกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงแต่ว่า
ครับ
พยายามให้ถึงที่สุด
อืม
เท่าที่ทำได้แล้วก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนค่ะ
อืมแล้ว
มีหน่วยงานหรือองค์กรไหนเข้า
เข้ามา
ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการไปจับอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ได้ถึง
โอ้ตรงนี้น่าจะต้องถามทางบริษัทค่ะเพราะว่าอันเนี้ยฟรีนอะแค่ทำหน้าที่แค่ส่งหลักฐานแล้วก็พูดคุยประปรายนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเลยเพราะว่ามันค่อนข้างกระทบจิตใจหนูพอสมควรเลยค่ะ
อืม อืม อย่างเรื่องการ safety พี่ซันก็บอกว่าส่งทีมมาดูแลเลย
มันมีทีมดูแลทีมประกบคอยรักษาความปลอดภัย
ทีมดูแลประกบเลยอ่า
ใช่ค่ะก็ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยแล้วก็มีการ์ดเพิ่มขึ้นด้วยมี
อืม
security เพิ่มขึ้นใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องที่หนูทำได้ก็คงเป็นเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็
ครับ อืม
ให้สามารถพยายามฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดค่ะแต่ก็มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งอะค่ะก็ต้องเข้าใจในตัวเองพอสมควร
อืม อืมแต่ฟิล์ม
แล้วเรื่องความปลอดภัยครับเราตัวเราเองเราตอนนี้นอกจากมีคนมาดูแลแล้วเราเขาเรียกระแวดระวังมากขึ้นขนาดไหน
ความเออ เออเรา save
โอ้ หนูว่าหนู panic เลยแหละแบบว่าหนูก็พยายามแบบไม่ออกจากบ้านแล้วก็ปิดทุกอย่างแบบก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นตอนเนี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ
อืม
พยายามมาก
แต่กำลังใจของเราคือเราก็อยากออกมาเจอแฟนคลับอยากทำงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมลูกฟิล์มจ๋า
ใช่คือหนูอะอยากส่งความสุขให้ทุกคนแหละแบบว่าไม่อยากให้ทุกคนมารับรู้ว่าหนูทุกข์ยังไงหนูต้องจัดการกับตัวเองยังไงบ้างก็อยากให้เขามีแต่ความสุขหนูรู้ว่าพวกเขาเป็นห่วงหนูมากๆหนูก็
เออ นะอืม
ยอมรับว่าก็หนักพอสมควรค่ะหนูก็พยายามอยู่นะคะ
เออจ้ะอืมก็
ด้านของรีเบคก็ได้ฮีลใจเพื่อนยังไงบ้างได้ฮีลใจพี่เขายังไงบ้าง
ดีใจมาก
โอ้ก็คุยกันตลอดค่ะใช่ถึงมันมีช่วงหนึ่งที่หนูอยู่ต่างประเทศบ่อยมากๆแล้วแบบไม่ค่อยได้เจอกันก็จะส่งกำลังใจไปหาว่าแบบ
ใช่
เอ๊ะเป็นไงมั่งวันนี้แล้วหนูก็จะเล่าเรื่อง วันหนึ่งของหนูให้ฟังเป็นแบบ paragraph ยาวๆเลย แล้วก็ถามว่าแบบเออเป็นไงบ้าง มีอะไรอยากคุยกับหนูไหม Are you okay ก็จะถามเรื่อยๆค่ะว่าแบบ
อืม
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
มันก็ส่งกำลังใจให้กันตลอด เพราะว่าเราก็รู้ว่าน้องอะทำงานเยอะมาก แล้วการแบบบินออกไปนอกประเทศอะค่ะ แล้วมันไม่มีเรา เขาจะเหงาหรือเปล่า เขาจะแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
ก็คุยกันตลอดเนาะ
ใช
ให้กำลังใจกันว่าแบบเออ
่ใช่
you ทำได้ fighting นะอะไรเงี้ย
ใช่
แอบกินของหวานหรือเปล่า
อะไรนะคะ
แอบกินของหวานแอบกินของหวานหรือเปล่าไม่มีคนไปคอยห้ามซื้อขนมขนม
อยากกินของหวาน เอออุ๊ย
หนูไม่เคยห้าม
ชานม
ไม่ห้าม
เออ
กินแน่นอนค่ะ
เออ
ต้องบอกว่าวันนี้คือแบบว่าดูลุคสาวสวยขึ้นเออ
เนาะ
ค่ะ
น้องโตแล้ว
โตแล้ว
จริงๆทุกครั้งที่ออกงานอะหนูพยายามหาลุคที่ไม่ซ้ำงานไหนเลยหนูจะแบบหา
เด็ก เออ
new hairstyle new look anyway คือจะมาแบบเอ๊ะไม่คาดถึงว่าจะเป็นแบบนี้ใช่หนูจะชอบหาอะไรใหม่ตลอดเลยค่ะลองลุคใหม่ๆ
เออ ค่ะ เออ เออลุคนี้ดูสวยแพงแบบเลอภาพสาแบบว้าวเลย
สวยมาก
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะ เบคเออ เลือกมีส่วนเลือกอะไรไหมเครื่องประดับหรือชุดเออเออไม่ลิงก์กันเนาะเออมีไหม
แบบให้ลิงก์กันด้วยอะไรให้ลิงก์กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆ พี่สไตลิสต์เขาจะมีชุดมาให้
ใช่
โอเคโอเคโอเค
เลือกว่าแบบ จะใส่ชุดอะไรดีเราก็จะมีการ
อ่าจ้ะ
fitting ก่อน แล้วก็โอเค พี่ว่า
<chuckles>
มันจะมีสลับกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ว่าห่นูทำได้ดีกว่า
ใช
<laughs> อะไรเงี้ย
เออเออ
ก็
อันนี้เหมาะกับพี่อันนี้เหมาะกับน้อง
จะอวยใช่ อันนี้เหมาะกับใครอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยกันดูอยู่แล้ว
จ้ะ
ใช
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากนะครับผลงานของทั้งคู่ครับกับแฟนๆครับ
่
ก็ฝากซีรีส์ปิ่นภักดิ์ของพวกเราแล้วก็
Yes
อืม
หนังยูเรนัส
Uranus นะคะ
จ้ะ
2334 ค่ะ ก็ น่าจะได้ on air ปีหน้าเลย
ใช
ช่ว่งนี้ก็เวิร์กช็อปกันหนักมากๆเนาะ
ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะตั้งใจทำการบ้านกับบทแล้วก็เข้าถึง character แล้วก็ปีหน้าเจอกันค่ะ <laughs>
โอเคจ้าขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณฟรีนเบคครับลูกขอบคุณค่ะ insert ก่อน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ